คนที่บ่เชื่อเรื่องคายอ้อ คนที่มีกฎหยังขึ้นมาอ๋อมแอ๋มสิบ่ปฏิบัติตามกฎ ก็คือพี่แหววเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แหกทุกกฎนะคะ ก็รอติดตามในโรงภาพยนตร์ค่ะสำหรับบทบาทพี่แหววว่าจะแซ่บแค่ไหน
อ๋อมแอมครับ และก็ยังมีน้องน้ำแข็งทิพวรรณด้วย ซึ่งก็แน่นอนที่สุดรับบทแบบโอ้โหแซ่บมากในเรื่อง หลังจากที่โดนทาบทามมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่ค่ะว่าจะเล่นไหมเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เล่นปกติแล้วจะเล่นแค่ MV เพลง
ครับ
นะคะแล้วก็รับความสนุกอย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยเล่นภาพยนตร์อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยแล้วหลายๆคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าน้องน้ำแข็งจะเป็นอะไรในเรื่อง แล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าคนไหนน้องน้ำแข็งด้วย
อ่า
เพราะว่าพลิกบทบาทพลิกหน้าที่ของตัวเองมากๆเลย แล้วก็เปลี่ยนลุคนะคะ character ที่เคยเป็นอยู่นะคะจากเดิมมากๆเลยอยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่าน้ำแข็ง อาจจะเป็นจุดพีคที่สุดในเรื่องก็ได้ต้องติดตามใช่
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็นต่อสายตานะครับว่าบทบาทของเธอนั้นเป็นอย่างไรนะครับ กับการแสดงครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับ ไปที่ฝั่งนู้นบ้างครับนะครับ ตัวกลไกสำคัญนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าเนี่ยคายอ้อเนี่ยเวลาเจอแล้วมันเป็นแบบนี้ออฟสุรพลครับ เป็นยังไงบ้างครับบทนี้เพราะว่าครั้งแรกมาก็บอกว่าโอ้โหแบบ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณบอสโจมากนะครับผมก็มีโอกาสสู้รบกันมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยครับผมที่ได้บอสโจติดต่อมานะครับ แล้วก็ในบทก็รับบทเป็นชัยครับ แล้วก็เป็นลูกน้องของพี่ตุมตาม
อ่า
ลูกน้องของพี่ตุมตามครับ แล้วก็ในบทก็ท้าทายพอสมควร เพราะว่า อุบไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ลืม <laughs> อุบไว้ก่อน ทุกคนต้องไปดูในโรงแม่ต้องไปเบิ่งในโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้อง แล้วก็มีโอกาสได้ลง OST แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์ แล้วก็ลงสกอร์เสียงนะครับ มีหลายเหตุการณ์มากๆในกองละครก็รู้สึกว่าเป็นการยกระดับของคำว่าหมอลำหรือมาตีแผ่ของคำว่าคายอ้อให้ทุกคนได้รู้จัก เพราะว่ามีหลายคนมากๆถามมาใน TikTok ถามมาทุกช่องทางเลยว่าคายอ้อหมายถึงอะไรคายอ้อแปลว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามทุกคนว่าคายอ้อหมายถึงอะไรครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่าหนังคายอ้อเนี่ยเป็นหนังที่ทำให้หมอลำเนี่ยยกระดับมาอีกระดับหนึ่งทำให้ทุกคนได้รู้จักคายอ้อเพิ่มมากขึ้น สนุกสนานแน่นอนครับ
แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปรอดูบทบาทของเขาในแผ่นฟิล์มนะครับพี่ดิวธีรพัฒน์ครับอันนี้ก็เป็นคนสำคัญของเรื่องที่ทำให้เรื่องดำเนินตั้งแต่ตอนต้นเลยจนถึงจบสุดท้ายครับเป็นไงบ้างครับพี่ดิว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ด้วยความว่าดิวเป็นคนอีสานมักเบิ่งหมอลำนะครับ แล้วหลังจากนั้นไปเจอสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเจอบอสโจ ความแบบว่าไปเบิ่งหมอลำดู บอสโจก็เลยบอกว่าชวนมาเล่นหนังด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแต่ด้วยความแบบดิวทำบุญดิวก็เลยไม่ได้รับค่าตัวหรือค่าตอบแทนแต่ดิวอยากจะเล่นหนังเรื่องนี้เพื่อ ให้ทุกๆคนได้มารู้ว่าคายอ้อคืออะไร
ครับ
ในบทก็ชื่อว่านกกี้นะครับ ก็จะเป็นตัวจี๊ดของเรื่อง
อ่า
ด้วยนะครับ ก็ไปรอชมใน
ต้องไปรอดู
ภาพยนตร์
นี่
คายอ้อด้วย
ครับ
ครับผม
นิดนึงครับนิดนึงครับน้องเบลนิภาดาครับบทบาทนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นตัวจักรสำคัญเลยที่จะเฉลยปมของคายอ้อทั้งหมดยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะเบลนิภาดานะคะ ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ก็ขอขอบพระคุณโอกาสดีๆนี้จากบอสโจด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานที่น่ารักทุกท่านนะคะ เบลก็รับบทเป็นคำแพงค่ะ คำแพงก็จะเป็นเด็กผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันว่า ในอนาคตเราอยากจะเป็นศิลปินหมอลำที่โด่งดังเหมือนรุ่นพี่คนอื่นเขา แล้วก็เป็นคนที่ จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ค่ะ
อุบเอาไว้ก่อนว่าจะไขกันยังไงนะครับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้ออกมาทีไรจะต้องหาทุกฉากขอบอก
ก็บทนี้ก็ถือว่าได้รับโอกาสจากพี่โจนะครับผมซึ่ง บทนี้ก็อยากเล่นมานานแล้วครับ
ครับ
อยากเล่นมานานแล้ว เพราะว่ามันมีซีนที่แบบว่า
เป็นตัวตนไหม
เป็น เอ๊ะพูดไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องดีกว่า
ยังไม่บอก
แต่ว่าบทผมมัน ต้องไปดูจริงครับ บทที่อยากเล่นมานานแล้วขอบคุณครับ
เป็นบทที่อยากเล่นมานานแล้วเอาล่ะเรารอดูและสุดท้ายครับอุ๋งอิ๋งครับเป็นยังไงบ้างครับลูกสำหรับบทบาทนี้ก็ได้เป็นตัวเองใน ภาพยนตร์ด้วย
แม่นค่ะ เป็นครั้งแรกในการเล่นภาพยนตร์เลยค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นน้องใหม่นำ แล้วคือเข้าไปมื้อแรกก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหมค่ะ แล้วคือไปวันแรกคือโดนเลยโดนผู้กำกับบอกว่าต้องเอากลอนนี้นะกลอนนี้นะจั่งซี้แล้วก็แบบกดดันแรงเลยค่ะ
นะก็เป็นความตื่นเต้นด้วยนะครับในวันถ่ายทำนั่นเองนะคะเอาล่ะเรายังไม่ได้ให้คุยกับบอสโจเพราะว่าเรากำลังจะเชิญอีกท่านหนึ่งครับมาร่วมพูดคุยกับเราถือได้ว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆนั่นก็คือผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับพี่ใหม่ภวัฒน์ธนันทศิริครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ใหม่ด้วยครับ
แม่
พี่ใหม่ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการตอบรับมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็ อันดับแรกเลยไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะปฏิเสธเลย
ครับ
เรื่องดี บทดี เยี่ยมเขียนนะครับ แล้วก็นักแสดงรวมถึงศิลปินที่ดีแบบนี้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะปฏิเสธ อยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างผมก็อยากทำหนังอีสานอยู่แล้ว
ครับ
และนี่เป็นหนังอีสานเรื่องแรก
ในความเรียกว่าลงรายละเอียดในเรื่องของความเป็นอีสานเนี่ยนะครับพี่ใหม่ได้ไปศึกษาหรือว่าไปถามใครอะไรมาเป็นพิเศษไหมครับ
ไปและสัมผัสด้วยตัวเอง
อ๋อเหรอฮะ
วันที่ผมไปหาข้อมูล
ครับ
ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่เราหาข้อมูลเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมไป อาจารย์เฉลิมชัย ผมไม่แน่ใจว่านั่นคือคายอ้อหรือเปล่า
ครับ
แต่ตอนที่อาจารย์ เฉลิมชัยทำให้ ผมสัมผัสถึงคายอ้อได้จริงๆคือผมร้องไห้ แล้วผมก็ร้องไห้หนักมากผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรแต่ผมรู้สึกว่า รับรู้ได้ถึงครูบาอาจารย์อันนั้นขออนุโมทนากับอาจารย์และอาจารย์แกก็ให้ ค่อนข้างยก
นี่ นะฮะเพราะอะไรนั้นทำพิธีอย่างเป็นทางการและถูกต้องด้วยเพื่อจะเป็นการบูชาและเคารพคุณครูนะครับ
ใช่ครับ
หนุ่มโจครับบิ๊กบอสของเรา วันนี้เดินทางมาถึงเราเชื่อว่าผู้ชายคนนี้เหนื่อยมายิ่งกว่าเหนื่อยครับเพราะว่าผมอยู่กับเขามาตั้งแต่วินาทีแรกของการบวงสรวงแถลงข่าวแล้วก็เริ่มเปิดกล้อง วันนี้ครับ โจ อยากจะมีอะไรบอกกับทุกๆคนครับที่มาร่วมให้เกียรติในวันนี้อย่างเนืองแน่นจริงๆ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องนะครับขอบคุณ พ่อกับแม่ผมครับ ผมเสียดายที่พ่อผมไม่ได้อยู่ด้วย ตอนนี้พ่อผมอยู่บนสวรรค์แล้วครับ คิดว่าพ่อผมคงได้มองเห็นสิ่งที่ผมสั่ง แล้วก็วันนี้แม่ผมก็มาด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่สุภาพตาวงศาครับ
ถ้าไม่มีแม่คนนี้ก็ไม่มีผม
ท่านยืนนิดนึงนะครับนี่คือคุณแม่สุภาพครับหญิงแกร่งของบ้านเพชรบ้านแพงครับ
นะครับ และวันนี้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณสำหรับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณพ่อผมอีกคนครับคุณพ่อสุทินคลังแสงครับ ดีใจครับวันนี้ พ่อบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเมือง ใดๆทั้งสิ้นวันนี้มาให้กำลังใจลูกชาย นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผู้นำแสงสว่างของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับให้พาเราได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ป๋าเอกชัยศรีวิชัยครับ
ปรบมือดังๆให้กับพี่เอกครับคนนี้มีความสำคัญยังไงครับบอสโจ
ถ้าไม่มีป๋านะครับผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับไปคุยกับป๊าที่บ้านเลยป๊าแบบแนะนำมาแบบให้ไปเจอพี่ฝ้ายนะครับพี่ฝ้ายผู้หลักผู้ใหญ่ของเมเจอร์นะครับนี่น่ารักมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ของเมเจอร์ทุกๆท่านเลยนะครับทั้งเอ็มสตูดิโอด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ท่านคุณพ่อนะครับในห้างทวีชัยปิยะเอี่ยมอุดมครับนี่